อี พี สองพันแปดร้อยหกสิบสี่ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามเก้าศูนย์สอง ทับสองพันหกสิบแปด นายขอควาย ผู้ร้อง นางสาวออ่าง ผู้คัดค้าน ผู้ร้องยื่นคำร้องขอ และแก้ไขคำร้องขอให้มีคำสั่ง ถอนอำนาจปกครองผู้เยาว์ทั้งสอง ของผู้คัดค้าน และให้ผู้ร้องเป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง ผู้เยาว์ทั้งสองแต่เพียงผู้เดียว แต่หากศาลไม่เห็นชอบ ให้ถอนอำนาจปกครองผู้เยาว์ทั้งสองของผู้คัดค้าน ขอให้มีคำสั่งให้ ผู้คัดค้าน ลงลายมือชื่ออนุญาต ให้ผู้ร้องทั้งสอง ได้รับสัญชาติเบลเยียม ได้รับหนังสือเดินทาง ของประเทศไทย และ ราชอาณาจักรเบลเยียม ได้รับบัตรประจำตัวประชาชนของไทย และหนังสือเดินทางออกนอกราชอาณาจักรได้ แม้น ผู้คัดค้าน ไม่ได้ร่วมเดินทางไปด้วย หากไม่ยินยอม ให้ถือเอาคำสั่ง ศาลแทนการแสดงเจตนาของผู้คัดค้าน ผู้คัดค้านยื่นคำคัดค้าน และฟ้องแย้ง ขอให้มีคำสั่งถอนอำนาจปกครองผู้เยาว์ทั้งสองของผู้ร้อง และให้ผู้คัดค้าน เป็นผู้ใช้อำนาจปกครอง ผู้เยาว์ทั้งสองแต่เพียงผู้เดียว กับให้ผู้ร้องชำระ ค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตร นับแต่ ศาลมีคำพิพากษา จนกว่าบุตร จะบรรลุนิติภาวะ ครึ่งหนึ่ง ของค่าใช้จ่ายจริง ทั้งหมดแก่ ผู้คัดค้าน ผู้ร้องให้การ แก้ฟ้องแย้ง ขอให้บังคับตามคำร้องขอของผู้คัดค้านของผู้ร้อง ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า ให้ผู้คัดค้านลงลายมือชื่อและดำเนินการ เพื่อให้ผู้เยาว์ทั้งสองได้รับสัญชาติเบลเยียม ได้รับหนังสือเดินทาง ของประเทศไทย และ ราชอาณาจักรเบลเยียม และได้รับบัตรประจำตัวประชาชนไทย หากผู้คัดค้านไม่ยินยอมดำเนินการหรือลงลายมือชื่อ ให้ผู้ร้องมีอำนาจลงลายมือชื่อจัดการ และดำเนินการ เพื่อให้ผู้เยาว์ทั้งสองได้รับสัญชาติเบลเยียม ได้รับหนังสือเดินทางของประเทศไทย และ ราชอาณาจักรเบลเยียม และได้รับบัตรประจำตัวประชาชนไทย ได้ แต่เพียงฝ่ายเดียวต่อไป และให้ผู้ร้องกับผู้คัดค้าน ยินยอมให้อีกฝ่าย พบ เยี่ยมเยียน ผู้ร้องทั้งสองได้ ตามปกติสมควร ยกฟ้องแย้ง ค่าราชธรรมเนียม วงเล็บ ที่ถูก ในส่วนคำร้องขอและฟ้องแย้งให้เป็นพับ คำขออื่นนอกจากนี้ให้ยก ผู้ร้องและผู้คัดค้านอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์คดีชำนาญพิเศษ แผนกคดีเยาวชนและครอบครัวพิพากษาแก้เป็นว่า ให้ผู้คัดค้านเป็นผู้ใช้อำนาจปกครองเด็กชายออ่าง และเด็กหญิงบอใบไม้ ผู้เยาว์ทั้งสองแต่เพียงผู้เดียว ทั้งนี้ ให้ผู้ร้องมีสิทธิ์ พบปะและเยี่ยมเยียน ผู้เยาว์ทั้งสองได้ตามสมควร ให้ผู้ร้องชำระค่าอุปการะเลี้ยงดูผู้เยาว์ทั้งสองแก่ผู้คัดค้าน โดย ในส่วนของ เด็กชายออ่าง เป็นเงินสองล้านบาท ในส่วนของเด็กหญิงบอใบไม้เป็นเงินสามล้านบาท นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น ค่าราชธรรมเนียม ในส่วนคำร้องขอ และฟ้องแย้งชั้นอุทธรณ์ให้เป็นพับ ผู้ร้องฎีกา โดย ได้รับอนุญาตจากศาลฎีกา ระหว่างพิจารณาของศาลฎีกา ผู้ร้องถึงแก่ความตาย โดยไม่มีผู้ใด ขอเข้า เป็นคู่ความแทน ผู้ร้องผู้มรณะ ศาลฎีกาแผนกคดีเยาวชนและครอบครัววินิจฉัยว่า เห็นว่า สำหรับประเด็นเกี่ยวกับอำนาจปกครองบุตร เมื่อผู้ร้องซึ่งเป็น บิดาถึงแก่ความตาย อำนาจปกครองบุตรย่อมตกแก่ผู้คัดค้าน ที่เป็นมารดา ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก อนุหนึ่ง กรณีจึงไม่จำต้องวินิจฉัยในเรื่องอำนาจปกครองอีกต่อไป ส่วนประเด็นเรื่อง ค่าอุปการะและเลี้ยงดูนั้นเห็นว่า ทนายผู้คัดค้าน ยื่นคำแถลงลงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ต่อศาลชั้นต้นว่า ผู้ร้องถึงแก่กรรม เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ศาลชั้นต้น แจ้งให้ทนายผู้ร้องทราบ เพื่อหาบุคคล เข้ามาเป็นคู่ความแทนที่ ผู้มรณะแล้ว ไม่สามารถสืบหาทายาทเข้ามาเป็นคู่ความแทนผู้ร้อง ภายในเวลาหนึ่งปี นับแต่วันที่ ผู้ร้องถึงแก่กรรม กรณีจึงต้องจำหน่ายคดีเสียจากสารบบความ ตามประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง ประกอบพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ทับหนึ่ง วรรคสอง ให้จำหน่ายคดีเสียจากสารบบความของศาลฎีกา ข้าราชธรรมเนียม ชั้นฎีกาให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบหก บุตรซึ่ง ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ต้องอยู่ใต้อำนาจปกครองของ บิดามารดา มาตรา หนึ่งพัน ห้าร้อยหกสิบหก วรรคสอง อำนาจปกครอง อยู่กับ บิดาหรือมารดาในกรณีดังต่อไปนี้ อนุหนึ่ง มารดา หรือบิดาตาย อนุสอง ไม่แน่นอนว่า มารดาหรือบิดามีชีวิตอยู่หรือตาย อนุสาม มารดาหรือบิดา ถูกศาลสั่งให้เป็นคนไร้ความสามารถ หรือเสมือนไร้ความสามารถ อนุสี่ มารดาหรือบิดา ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล เพราะจิตฟั่นเฟือน อนุห้า ศาลสั่งให้อำนาจปกครอง อยู่กับบิดาหรือมารดา อนุหก บิดาและมารดา ตกลงกัน ตามที่กฎหมายบัญญัติไว้ ให้ตกลงกันได้ ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สี่สิบสอง ถ้าคู่ความฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในคดี ที่ค้างพิจารณาอยู่ในศาล ได้มรณะ เสียก่อนศาลพิพากษาคดี ให้ศาลเลื่อนการนั่งพิจารณาไปจนกว่าทายาทของผู้มรณะหรือผู้จัดการทรัพย์มรดกของผู้มรณะ หรือบุคคลอื่นใด ที่ปกครองทรัพย์มรดกไว้ จะได้เข้ามาเป็นคู่ความแทนที่ ผู้มรณะ โดยมีคำขอ เข้ามาเอง หรือโดยที่ศาลหมายเรียกให้เข้ามาเนื่องจาก คู่ความ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีคำขอฝ่ายเดียว คำขอเช่นว่านี้ จะต้องยื่นภายในกำหนดหนึ่งปี นับแต่วันที่ คู่ความฝ่ายนั้นมรณะ มาตรา สี่สิบสอง วรรคสอง ถ้าไม่มีคำขอของบุคคลดังกล่าวมาแล้ว หรือไม่มีคำขอของคู่ความ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ภายในเวลาที่กำหนดไว้ ให้ศาลมีคำสั่งจำหน่ายคดีเรื่องนั้นเสียจากสารบบความ พระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัว และวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสองทับหนึ่ง การฎีกาคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลอุทธรณ์ คดีชำนาญพิเศษ ให้นำบทบัญญัติแห่ง ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง หรือประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาแล้วแต่กรณี มาใช้บังคับโดยอนุโลม เว้นแต่ ในกรณีที่เป็นคำพิพากษาหรือคำสั่ง กำหนดวิธีการสำหรับเด็กและเยาวชน ตามมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบ ต้องห้ามมิให้ฎีกา มาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบสองทับหนึ่ง วรรคสอง การพิจารณาและการชี้ขาดตัดสินคดีเยาวชนและครอบครัวในศาลฎีกา ให้นำบทบัญญัติแห่งพระราชบัญญัตินี้ และประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความแพ่ง และประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา แล้วแต่กรณี มาใช้บังคับ โดยอนุโลม